นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ศึกแชมป์เก่าชนรองแชมป์เก่า เก็ตน่ารู้ก่อนลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับมือแมนซิตี้ หนึ่งในเกมที่น่าสนใจของวงการฟุตบอล ประจำสุดสัปดาห์นี้อยู่ที่สนามแอนฟิลด์หลังจากที่ลิเวอร์พูลรองแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อน จะต้องรับการมาเยือนของแมนซิตี้แชมป์เก่าจากซีซั่นที่แล้ว แน่นอนว่าถ้าพูดถึงฟอร์ม โดยรวมในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้ดูมีภาษีดีกว่า จากการที่กำลังทำผลงานได้ร้อนแรงจนเป็นรองจ่าฝูงในปัจจุบัน ขณะที่ลิเวอร์พูลฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นัก จนเป็นอันดับ 10 ก่อนถึงโปรแกรมในสุดสัปดาห์นี้ อย่างที่เขาว่ากันว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ และยิ่งเป็นการเจอกันระหว่างทีมใหญ่ด้วยกันเอง แล้วนั้นมันก็ยิ่งคาดเดาผลการแข่งขันได้ยากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ก่อนจะถึงเกมใหญ่ในสนามแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมนี้ เรามีเกร็ดบางอย่างของเกมนี้มานำเสนอกันสักหน่อย ประเด็นที่ 1 ลิเวอร์พูลกับโอกาสหยุดสถิติอันเลวร้าย แม้ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปจะปลุกปั้นลิเวอร์พูลได้ดีจนได้ขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ลีกกับแมนซิตี้อย่างสูสี แต่ในเกมลีก 5 นัดหลังสุดนั้นพวกเขาไม่สามารถพิชิตเรือใบสีฟ้าได้เลย แบ่งเป็นการเสมอ 3 และแพ้ถึง 2 หน ด้วยเหตุนี้ถ้าเกิดในวันอาทิตย์นี้พวกเขาปล่อยให้ทีมเยือนมีแต้มติดมือกลับบ้านไปแล้วแล้วก็ มันจะถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่พวกเขาไม่สามารถชนะแมนซิตี้ได้ในเกมลีกมากถึง 6 นัดติดต่อกัน ประเด็นที่ 2 แมนซิตี้ผลงานเริ่มดีที่แอนฟิลด์ เกมลีก 2 นัดหลังสุดที่ทีมของกุนซือโจเซฟเป๊ป กวาร์ดิโอลาบุกเยือนลิเวอร์พูลนั้นพวกเขาได้กลับไป 4 คะแนน แบ่งเป็นวันที่กลับไปพร้อมกับชัยชนะ 4-1 เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2021 และเกมที่จบลงด้วยการเสมอ 2-2 เมื่อช่วงเดือนตุลาคมของปีเดียวกัน ผลงานดังกล่าวถือว่าสวนทางกับเกมลีก 17 ครั้งก่อนหน้านั้นที่แมนซิตี้ต้องมาเล่นที่แอนฟิลด์อย่างสิ้นเชิง เนื่องจากช่วงดังกล่าวพวกเขาเก็บได้เพียง 5 คะแนน แบ่งเป็นการเสมอ 5 เกมกับแพ้ถึง 12 หน หรือก็คือตอนนั้นพวกเขาไม่เคยบุกชนะลิเวอร์พูลได้เลยเป็นเวลานาน ประเด็นที่ 3 เกมรุกลิเวอร์พูลลุ้นสร้างสถิติ หากนับจากการเจอกัน 4 ครั้งหลังสุดในทุกรายการแล้วก็ลิเวอร์พูลสามารถทำประตูใส่แมนซิตี้ได้อย่างน้อย 2 ลูกครบทุกนัด จนทำให้ผลงานในช่วงหลัง 4 เกม ที่ว่าแบ่งเป็นการชนะ 2 เกมกับการเสมอ 2 หน แน่นอนถึงแม้ว่ากวาร์ดิโอลาจะขึ้นชื่อลือชาเป็นกุนซือที่เน้นเกมบุกเป็นหลัก แต่ที่จริงแล้วเกมรับของทีมที่เขารับงานด้วยก็ไม่ได้ขี้เหร่เกินไปเลย ดังนั้นการที่ลิเวอร์พูลจะเจาะตะข่ายของทีมกวาร์ดิโอลาได้เยอะติดต่อกันแบบนั้น จึงเป็นเรื่องที่น่าประทับใจในระดับหนึ่ง ผลงานที่ว่าทำให้เกมในวันอาทิตย์นี้ทีมของคล็อปมีโอกาสสร้างสถิติที่พิเศษไปในตัว เพราะตลอดอาชีพการคุมทีมของกวาร์ดิโอลานั้น มันไม่เคยมีทีมไหนของเขาเลยที่เสียประตูให้คู่แข่งรายเดียวกันอย่างน้อย 2 ลูกเป็นจำนวนถึง 5 นัดรวด ประเด็นที่ 4 โฟเดนจะตามรอยสถิติเด่น หนึ่งในลักษณะของนักเตะแมนซิตี้ที่ทำผลงานได้ดีกับการเยือนลิเวอร์พูลในพักหลังเห็นจะหนีไม่พ้นฟิลโฟเดน เพราะในการเล่นที่แอนฟิลด์2นัดหลังสุดนั้น เขาทำประตูได้ครบทั้ง2เกม แถมช่วงนี้เจ้าตัวก็กำลังฟอร์มฮอตอยู่พอดี หลังในซีซั่น 2022-2023 ดาวเตะชาวอังกฤษทำประตูในลีกไปแล้วถึง 6 ลูก จากการลงเล่น 9 นัด ถ้าหากโฟเดนยังรักษาฟอร์มอันร้อนแรงได้ และทำประตูในวันอาทิตย์นี้ได้ด้วยเลยก็ มันจะทำให้เขากลายเป็นนักเตะคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่บุกเยือนแอนฟิลด์แล้วทำประตูได้ 3 นัดติดต่อกัน โดย 2 คนก่อนหน้านี้คือแอนดี้โคลที่เคยทำได้ในระหว่างปี 1999 ถึงปี 2002 กับคริสตองเย่เบนเตเก้ที่ทำเอาไว้ในปี 2012 ถึง 2017 ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ข้อมูลเพียงส่วนหนึ่งที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน เราจึงนำมาเปรียบเทียบให้แฟนๆได้รับฟังและรับชม แฟนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นที่กล่าวมานี้ คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน